อีกสักคลิปดีกว่าครับ เผาถ่านครับ เผาถ่าน ย้ายตำแหน่ง วันนี้ก็ย้ายมาตำแหน่งตรงนี้ก็คือด้านหน้ากระต๊อบนี่ ด้วยเหตุผลนะครับว่าเราต้องการควันเนี่ย เพื่อเอาไปลมต้นไม้นะฮะจนได้ยินเสียงงอแงงอแงอยู่คือคันนะครับ มันคัน มันคันด้วยด้วยด้วยบุ้งครับ ก็เลยย้ายตำแหน่งเผา เดี๋ยวจะเผาไปรอบ รอบสวนเลย ทั้งหมดสี่ไร่เนี่ยเผาหมดเลยเอาร้องใหญ่เลยนะคันครับ คันด้วยบุ้งอ้าวน่าสงสารเด็กนะครับ เราก็แก้ปัญหาด้วยวิถีของธรรมชาตินี่แหละก็เผาถ่านลมควันก็ช่วยได้ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยลุงตุ้มก็ใช้วิธีการนี้ อธิบายเรื่องเตานี้ให้ฟังอีกครั้งนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่รู้ แต่ท่านที่รู้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่รู้ เป็นถัง สองร้อย ลิตรที่อยู่ด้านในนะครับ ถัง สองร้อย ลิตร เป็นถังใส่โทนเนอร์ หรือว่าถังใส่ pigment ถังพวกนี้จะมีความหนานิดหนึ่งเวลาไปซื้อตามร้านนะครับ ร้านขายถังเป็นถังชนิดที่มีฝาล็อกนะครับ ถ้าถัง สองร้อย ลิตร โดยทั่วไปที่ใส่ถังน้ำมันอย่างนี้ไม่เอานะครับ เพราะว่าถังพวกนี้คุณคุณสมบัติมันคือมันบาง มันใส่น้ำมันมันบาง ถ้าใส่พวกเคมีพวกโทนเนอร์ pigment พวกพวกนี้มาถังจะสะอาด เป็นถังหนา ถ้าจะหาทาง Shopee Lazada ก็หาได้นะครับ หรือว่าลองเข้าไปดูใน Facebook ดู ก็จะมีเลือกเอาชนิดหนานิดนึง เป็นถัง สองร้อย ลิตร แล้วก็เปลือกมันเนี่ยหุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์หรือไฟเบอร์เซรามิกนะครับ search คำนี้เข้าไปใน Shopee Lazada ม้วนหนึ่งเนี่ยประมาณพันหนึ่งประมาณพันต้น ม้วนหนึ่งจะจะทำถังนี้ได้สองถัง เปลือกนี่จะหุ้มด้วยสังกะสี สังกะสีก็ซื้อตามร้านขายพวกเมทัลชีทโดยทั่วไปก็คือสังกะสีเมทัลชีทนี่แหละ อ่ะมาดูด้านนี้ ด้านนี้เป็นท่อจะใช้ท่อกลมก็ได้นะครับ ใช้หกนิ้ว หรือว่าท่อเหลี่ยมเนี่ย เป็นเหล็กเหล็กเหลี่ยม เหล็กรูปพรรณนะครับ เหล็กเหลี่ยมหกนิ้วนะครับ ไปถึงช่วงกลางกลางแล้วก็เจาะรูใช้ท่อสี่นิ้วตั้งลงไป เชื่อมให้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จทางนี้ก็เป็นทางออกทางนี้ก็เป็นทางเข้าเนี่ยได้หนึ่งระบบแล้วระบบเผานะครับ เป็นแก๊สที่จะมาอบได้หนึ่งระบบแล้ว ส่วนระบบด้านนี้ ระบบ อาร์ โอ อาร์ โอ คือ Auto Reverse ก็คือเป็นการใช้แก๊สนะครับพอเราความร้อนเกิดขึ้น ความร้อนเกิดขึ้นแก๊สจะลอยตัวขึ้น ลอยตัวขึ้นนะครับ ข้างบนมันก็จะไหลลงมา เราก็ใช้น้ำเป็นตัวควบแน่นใส่จากด้านล่างนะครับ ใส่น้ำควบแน่นควบแน่นท่อตรงนี้จะถูกตัดนะครับ ลงมา แล้วก็ตรงนี้น้ำส้มควันไม้จะออกไป แก๊สส่วนเกิดส่วนต่างจะกลับลงไปครับเป็น auto reverse ก็คือกระบวนการการทำงาน พอเกิดประจุแบบเต็มที่แล้วแก๊สเริ่มทำงานระบบมันจะทำงานเองแต่เราต้องเผาไหม้ด้วย ตรงนี้คุณจะใช้วิธีการใช้ฟืนก็ได้แต่ฟืนมันเปลืองนะครับใช้ฟืนก็ได้ ใช้น้ำมันก็ได้ ก็คือน้ำมันนะครับ น้ำมันใช้น้ำมันเก่าหรือน้ำมันพืชนะครับใส่ตรงนี้แล้วก็ไหลลงไป แล้วเราก็จะมีถาด แบบตะเกียง มีไส้แบบตะเกียงเป็นถาดน้ำมันก็ไหลย้อยลงไป มันก็จะเผาขึ้นวนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแต่ตอนนี้ ของเราเนี่ยใช้เป็นท่อ พี อี ที่ แตกแล้วจากสวน เป็นการทำประจุ ความร้อนให้เกิดขึ้นนะครับพอมันขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ แก๊สก็จะเกิดนะครับแก๊สก็จะ ด้วยลักษณะความร้อน มันจะลอยขึ้นบนอยู่แล้วจะลอยขึ้นบนมันก็จะปาที่ ท่อนี้ นะครับไหลลงมาตรงนี้แล้วตรงนี้เราใช้น้ำเป็นการควบแน่นวนเพื่อรีดเอาความชื้นของ ของไม้ออกมานะครับแก๊สส่วนต่างที่เหลือนะครับก็จะกลับลงไปวนอีกเดิมเป็นลูปแบบนี้ วนเป็นลูปแบบนี้ สำหรับคนที่เข้าใจก็คือเข้าใจเลยคนที่มีข้อสงสัยก็ ถามได้ก็พอตอบได้นะครับ ทำไมถามว่าตอบได้ ถังนี้ ที่โรงงานลุงตุ้ม ผลิตเองให้ลูกน้องผลิต ผลิตเพื่อเป็นรายได้ของเขาเองนะฮะ ก็ สร้างรายได้ของเขา หมุนเวียนอยู่ของเขาเองเพราะว่า เวลาว่างเนี่ยแทนที่จะไปใช้เวลาในการเล่นเกมเล่นอะไรต่ออะไรนะมาสร้างพวกนี้ขายดีกว่าแล้วตลาดก็มีความต้องการสำหรับคนที่รู้ เรื่องระบบ auto reverse หรือระบบ Super Sun หรือระบบชีวมวลเนี่ยเขาก็จะรู้นะครับว่าการเผาไหม้แบบนี้ไม่สูญเสียพลังงานแล้วก็ควันจะน้อย ควันมันจะเยอะในช่วงแรกเพราะว่าเรานำมันด้วย วัตถุดิบที่เป็น ปิโตรเคมีที่มาจากปิโตรเคมีก็คือพวกพลาสติกพวกอะไรพวกนี้ถ้าเป็นน้ำมันครับก็มันก็จะระเหยระเหยออกไป เรื่องของ พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า ที่ ทุกคน เป็นห่วงเรื่องของความร้อนเรื่องของ ฝุ่น พิสูจน์ได้ครับเรามีตัววัดเราวัดได้ว่า ควันที่ออกจากตรงนี้ มันน้อยกว่าการเผา กิ่งไม้เผาหญ้าเผาอะไรอีก ลุงตุ้มมีความรู้แบบนี้ก็อธิบายแบบนี้ ถ้าบางคนเข้าใจก็ ก็ก็โอเคนะครับ <laughs> พยายามฟังลุงตุ้มให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไร ก็สอบถามกันได้ เราจะใช้ไม้ในสวนเราเนี่ย ไม้เรามาจากไหนก็มาจากกิ่งกระถินเทพานี่แหละ เราจะตัดกิ่งลำเลียง ตัดลงมา ตัดลงมาเพื่อเอามาเผาถ่าน เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะใช้แบบไม้ที่เรามีอยู่เผาให้หมดก่อน เราจะโละในสวนเนี่ยที่เป็นกิ่งเล็กกิ่งน้อย ปรับสวนให้ ให้มันโล่งขึ้น แล้วก็เผา แล้วก็สร้างรายได้ให้พวกเขา ถ่านที่ได้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเผามาเตาเนี้ยจะได้สองกระสอบ เราต้องขายแข่งกับพวกเผาธรรมชาตินะ <laughs> ขายไปไม่เป็นไร เราคิดว่ากระสอบละร้อยห้าสิบบาท วันหนึ่งได้สามร้อยละถังหนึ่งนะครับลุงตุ้มมีทั้งหมดสองถัง ที่อยู่ตรงนี้เพราะแบ่งให้พี่วีไปถังหนึ่ง เดี๋ยวรายได้เอามาแบ่งกัน อยู่ที่สวนลุงตุ้มต้องมีรายได้มากกว่าเงินเดือนที่มากกว่ารายได้ ประจำแต่ จะต้อง ทำนอกเวลางานเท่านั้น เนี่ยต่อไปนี้นะเวลาเผาถ่านเรา เผานอกเวลางาน อาจจะเหลื่อมเวลางานบ้างสี่โมงมาเผาหรือว่าเสร็จงานมาแล้วเราก็มาเผานะใช้ไม้ที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาเผาคิดว่าพอสมควร เดี๋ยวรายได้ตรงนี้เรามาแบ่งกันนะ ผมลงทุนให้ก็คือถังเดี๋ยวถังมาเพิ่มอีก ถ้าถังนี้มันได้สองกระสอบกระสอบละร้อยห้าสิบบาทมันก็จะได้เงินสามร้อยบาท เอาเก็บไหมผมสามร้อยเอาเก็บไหมผมร้อยห้าสิบคุณร้อยห้าสิบคุณไปแบ่งกัน โอเคไหม เนาะเอาอย่างนี้นะมันมีจะได้มีรายได้เสริมมากกว่า รายได้ประจำ ตกลงกันตามนี้เนาะ
ได้
ก็ตั้งเป้าเลยว่า คุณจะเผาทุกวัน ทุกวันคุณจะได้วันละหกร้อย แต่คุณเอามาให้ลุงตุ้มสามร้อย
ร้อย
อีกสามร้อยคุณแบ่งกัน โอเคนะเอาอย่างนี้นะ
ครับ
คุณสามารถที่จะเอาถังเนี่ยไปเผาตามสวนต่างๆของเราได้เลย ใส่รถไปเราไปเผาเนาะ
ครับ
เอาแบบนี้ คุยกันแบบนี้เนาะ
ครับผม
อ่านะฮะลุงตุ้มก็บริหารงานจัดการกับพนักงานก็อย่างเงี้ยมีรายได้มากกว่า ถ้าต้องการคิดว่าไม่พอนะต้องนะ จะเพิ่มเป็นสามถังสี่ถังบอก นะจะเพิ่มเป็นสามถังสี่ถังบอกเดี๋ยวถังลงทุนให้ นะก็อธิบายให้เขาเข้าใจแล้วเข้าใจกันตามนี้เนาะทุกคนเนาะ เข้าใจเนาะดีป่ะจุมเอาอย่างนี้เนาะเออเป็นรายได้อย่างนี้แหละแบ่งกันเนาะ